สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับกล่อง infosat นะครับ กล่อง infosat นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ก็หาซื้อตามออนไลน์ได้เยอะแยะนะครับ หรือว่าจะไปสั่งซื้อแถวใกล้บ้านก็ได้ครับ ก็จะเป็นค่ายของ infosat นะครับ ก็จะเป็นตามรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ก็จะมีแค่ข้างหลังนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผม ตรงข้างด้านหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีสายสัญญาณดาวเทียม มีสายเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ รุ่นนี้จะไม่มี จะไม่มีสาย เอ วี เหมือนกล่องอื่นนะครับ ที่เป็นสามสีอ่ะก็จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แต่ส่วนใครจะใช้ กล่องแจ็คสามสายสามสีนะครับ ก็ต้องหาแจ็คแปลงเพิ่มครับ เพราะว่ามันจะมีรูเล็กๆอยู่ครับสำหรับเสียบ แต่รุ่นนี้ถ้าใช้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ จะเหมาะแก่ ทีวีที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ขวาสุดเลยก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยงครับ สิบสองโวลต์ก็เป็นอะแดปเตอร์ที่ที่แถมมาในตัวกล่องนะครับเพื่อนๆ ส่วนข้างบนก็จะมีปุ่มให้เรานั้นเนี่ย ปุ่มเปิดปิดโอเค เลือก อ่าซ้ายขวาขึ้นลงได้เหมือนรีโมทขนาดย่อมนะครับ ติดตัวกล่องนะครับ เล็กกระทัดรัดนะตัวเนี้ยใช้งานง่ายนะครับ คราวนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับการใช้งานกับจานตะแกรงนะครับ รุ่นนี้ที่ผมใช้กับจานตะแกรงนะครับ จะมีการปรับตั้งอย่างไรนะ ก็คือถ้าหากเพื่อนๆอยู่ดีๆอย่างเงี้ย เราดูทีวีอยู่เงี้ย กล่องเราเสียเงี้ย แต่เพื่อนๆต้องใช้กับจานตะแกรงนะ เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะบอกเกี่ยวกับจานตะแกรงนะครับ ส่วนจาน เค ยู Band ครับ ถ้าใครอยากจะรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะแนะนำวิธีการสำหรับการใช้กล่องตัวนี้ยี่ห้อนี้ใช้กับอ่ากล่องจาน เค ยู Band ครับ แต่คลิปนี้ก็เอาเป็นจานตะแกรงไปก่อนนะครับ จานตะแกรงจะใช้ยังไงครับ ก็คือเสียบตามนี้เลยเนี่ย มีสายสัญญาณดาวเทียม สายช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยงนะ สิบสองโวลต์ตัวเนี้ยมีแค่สามช่อง แล้วก็ อันนี้สายจานดาวเทียมเราที่จะจานตะแกรงนะใส่เข้าไปแล้วก็ ถ้าหากเพื่อนๆจะใช้งานใหม่ก็เสียบใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตั้งค่าตามนี้กัน อันนี้ผมจะเปิดทีวีก่อนนะ อันนี้ผมเปิดไปแล้ว เพราะว่าทีวีตัวนี้จานดาวเทียมตัวนี้ผมสัญญาณผมมันแรงอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะ ไม่แน่ใจนะว่าจานที่บ้านเพื่อนๆนะแรงหรือเปล่า ให้เพื่อนๆเอากล่องซื้อมาใหม่รุ่นนี้ให้ไปใช้กับอ่าไปยืมกับบ้านเพื่อนบ้านก่อนครับ เอาไปเสียบกับบ้านเพื่อนบ้านก่อนแล้วก็เอาไปเล่นดูนะครับ เอาไปเล่นดูแล้วก็ทำตามผมได้เลยนะ ผมเปิดทีวีก่อนนะครับตัวนี้ หลังจากเปิดทีวีไปแล้วแล้วก็ผมก็จะไปกดที่ช่องสามสามที่รีโมทนะ กดช่องสามสามที่รีโมทแล้วก็ ต่อไปก็กดคำว่า info นะ อยู่ตรงไหนเอ่ย info อยู่เนี่ยรีโมทจะอยู่ อันนี้รีโมทของจานนะครับ ไม่ใช่รีโมทของทีวีนะ info อยู่นี่กดไปเลยนะครับ กดสองครั้งนะครับ กดสองครั้งก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ หน้าจอประมาณนี้ อันนี้สัญญาณผมแรงอยู่นะครับ ถ้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปมันจะดูได้นะครับ ช่องสามสามนะครับ กด info ตรงนี้ จากนั้นผมออกก่อนนะ กด exit ออกก่อน กดออกนะครับ กดออกให้หมดเลย ผมจะไปที่เมนูนะครับ กดเมนูนะครับ เห็นไหม เมนูเนี้ยกดปุ่มเข้าไปนะครับผมกดออกใหม่นะครับ กดออกเสร็จแล้วก็กดเมนู กดเมนูนะครับ เราจะมาเริ่มดูตรงนี้กันเลยนะสำหรับใครที่เสียบกล่องอะไรเสร็จแล้ว เรามาดูที่กดเมนูไปเลยนะครับ มันไม่มีรหัสอะไรนะใส่ไปเลยแล้วก็ ลองเข้ามาที่การติดตั้งฟุบ การติดตั้งเห็นไหมเวลาใครใส่กล่องไปแล้วเนี่ย ค่ายนี้นะเนี่ยยี่ห้อนี้ หรือว่าใครจะถอดกล่องจากสมมติว่ากล่องนี้มันไปใช้กับจานอ่าจานทึบมาก่อนครับจานเล็กอะจานทึบจาน เค ยู band มาก่อนเพื่อนๆจะเอามาใช้กับจานตะแกรงครับ เพื่อนๆก็ต้องไปหาจานแรงๆแบบผมเนี่ยสัญญาณแรงๆแบบผมเนี่ยแล้วก็ต้องมาปรับค่าตรงนี้นะเห็นไหม ตอนนี้จะมีให้เลือกอยู่สองอันนะจะมีจาน C band เห็นไหมเนี่ยตรงนี้จะเป็น C band ผม เพราะว่าตอนเนี้ย จานของผมเป็น C band นะครับเอ้ยเป็น C band ใช่เราก็ต้องเลือกตรงนี้โอเคนะครับ เห็นไหม เราก็เลือกอันที่สองนะโอเคเห็นไหมสัญญาณเราก็จะมีถ้า สมมติว่าเพื่อนๆจะไปใช้กับจานทึบอะเพื่อนๆก็ต้องเลือกอันบนนะสมมติว่าเพื่อนๆอยู่ในอันบนอะเห็นไหมอันนี้มันไม่มันไม่ได้ เพราะว่าเราต่อกับจาน C band ไปแล้ว อันนี้ในคลิปนี้ก็ผมจะเอาเป็น จะเอาเป็นของ C band ก็แล้วกัน ถ้าว่าถ้าหากจาน เค ยู band มันใช้ไม่ได้นะ ก็ต้องทำอีกคลิปหนึ่งอะผมก็ต้องทำอีกวิดีโอหนึ่งอันนี้ก็อ่านี่การตั้งค่าของ C band นะ เห็นไหมมันจะมีสัญญาณขึ้น ผมเลือกอันที่สองเห็นไหมไทยคม C นะครับ ถ้า อ่าถ้าเป็นตัวเลือกอื่นก็จะไม่ได้นะ แล้วเพื่อนๆมาสังเกตสัญญาณตรงนี้นะ สมมติว่าเพื่อนๆเลือกจาน C ไปแล้วเนี่ยแถบสัญญาณยังไม่ขึ้นนะให้เพื่อนๆอ่าสไลด์มาตรงนี้เลย กดปุ่มขวาสไลด์เข้ามานะครับ ต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะ C band ก่อนนะไทยคม C ก่อนนะ ผมไม่รู้นะว่าไทยคม C เพื่อนๆมันจะอยู่ตรงข้างบนข้างล่างอ่ะแต่เขาให้เป็นไทยคม C แบบนี้สำหรับจานตะแกรงนะครับ สไลด์มาทางขวาฟุบ สไลด์มาทางขวาฟุบเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะความถี่ของ แอล เอ็น วี นะครับต้อง ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเปิดออกมาในในหน้าจอลักษณะผมแบบนี้เพื่อนๆไม่เจอสัญญาณอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆต้องมาปรับตรงนี้ให้เป็น ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ก่อนครับ ถ้าผมปรับไปเรื่อยๆนะเห็นไหมผมจะปรับมั่วไปนะ ผมจะปรับเดินหน้าไปเรื่อยๆที่ไม่ใช่ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะ ผมจะปรับไปเรื่อยๆนะมันจะมีสัญญาณไหมมันก็ยังมีอยู่เห็นไหม แต่ต้องเป็น ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เนี่ยมันจะมีให้เลือก ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เห็นไหม สังเกตได้ว่าเมื่อผมเลื่อนไปเรื่อยๆถึงนั่นเนี่ยถึง Universal เนี้ยมันไม่ได้แล้วเห็นไหม อันนี้ผมจะเลื่อนขวาไปอีกนะเลื่อนไปอีก มันไม่มีสัญญาณครับเห็นไหมแดงหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเลื่อนให้เจอนะครับ เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ไม่ได้เห็นไหมสัญญาณยังไม่มาเลย ห้าพันก็ไม่มีเนี่ยห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ปุ๊บ จะมาทันทีเลยนะเนี่ยเพื่อนเพื่อนเลือกไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะเห็นไหมผมจะเลื่อนไปเรื่อยนะฟุบฟุบฟุบเลื่อนจนกว่าจะไม่มีสัญญาณ เห็นไหม เนี่ยพวกนี้พวกนี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องเลื่อนไปให้เจอครับห้าหนึ่งห้าศูนย์ เลื่อนไปเจอห้าหนึ่งห้าศูนย์ครับส่วนข้างล่างก็ตามนี้เลยนะ ความถี่อ่ะดูเลยตั้งค่าตามนี้เลยนะครับข้างบนจะเป็นห้าหนึ่งห้าศูนย์ข้างล่างก็ตามนี้นะครับเห็นไหม อันนี้ก็เป็นช่องที่หนึ่งก็ได้ ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ ฉะนั้น ก็กดออกนะครับ ถ้าว่าเราตั้งค่าใหม่อ่ะมันจะมีให้บันทึกนะ ก็ตั้งค่าประมาณนี้นะครับกล่อง C นะครับแล้วใครจะอัปเดตนะครับกลับก่อน เข้าไปที่เครื่องมือนะครับ อันนี้ถ้าหากว่าใครตั้งค่าตรงนั้นไม่ได้นะครับ ให้มาเข้าที่อัปเกรด โอ ที เอ นะครับกดเข้าไปนะครับ เห็นไหมถ้าเราเข้าไปที่อัปเกรด โอ ที เอ สัญญาณของเราจะมีแรงนะ ในกรณีที่เพื่อนๆซื้อกล่องมาใหม่อ่ะเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ก่อนก็ได้ให้มาดูที่ อัปเกรด โอ ที เอ สังเกตจะมีสัญญาณขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆปรับข้างบนต้องเป็นจาน C นะไทยคม C นะถ้าปรับเป็น อย่างอื่นนะไม่ได้นะครับดาวเทียมมันจะเป็นไทยคม C อยู่แล้วมันปรับไม่ได้นะตรงนี้แล้วความถี่ก็ตามนี้เลยนะครับใส่ตามนี้เลยความถี่ ตรงนี้จะเป็นตัว H นะครับ แนวนอนกับแนวตั้งนะครับมันจ่ายกับแนว H นะครับถ้าเรากด V ไม่ได้เห็นไหมอันนี้ผมปรับเป็น V นะปรับเป็น V ไม่ได้ตรงนั้นต้องปรับเป็นตัว H นะครับ แล้วก็ค่าพิษก็ใส่ตามนี้เปิดใช้งาน โอ ที เอ on ครับแล้วก็กดเริ่ม โอ ที เอ นะครับ ผมจะเริ่ม โอ ที เอ นะครับกำลังรวบรวมข้อมูลครับกด เจ็ดนะครับอันนี้จะมีซ้ายขวานะครับเนี่ยรีโมทซ้ายขวาเรากดคำว่า yes นะครับแล้วก็ โอเคนะครับก็ต้องรอ โอ ที เอ ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยอย่าปิดเครื่องนะ สำหรับใครที่ซื้อกล่องมาใหม่นะ ก็เข้าไปที่เครื่องมืออัปเดต โอ ที เอ แล้วก็ตั้งค่าตามในคลิปได้เลยนะครับตามผมได้เลยนะ ต้องเอาไปลองกับจานของเพื่อนบ้านที่แรงๆนะถ้าหากว่าเพื่อนๆไปซื้อจานอะไรมาติดตั้งใหม่นะครับมันไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องเอากล่องไปอัปเกรดกับจานที่แรงๆก่อนนะเพราะว่าถ้าเราอะไรตั้งใหม่หมดกล่องใหม่หมดอะไรมันจะตั้งยากนะครับต้องไปหาที่กล่องเคยดูมาแล้วนะเราต้องไปหากล่องที่เราใช้งานนะ มันจะปรับมันจะปรับง่ายนะครับถ้าเป็นค่า standard จากโรงงานมาเลยนะครับเราก็ต้องไปใส่กับจานที่แรงๆอยู่แล้วนะนั่นก็คือ เป็นเทคนิคนะครับถ้าเราติดตั้งใหม่ทั้งหมดเลยซื้อของมาใหม่เงี้ยมันก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าเครื่องอ่ะมันต้องการสัญญาณที่แรงๆไว้อัปเดตก่อนครับถ้าเราอัปเดตเสร็จแล้วเราจะไปปรับจานยังไงก็ได้นะ อย่างเงี้ย อันนี้คือถ้ามีไม่มีสัญญาณนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปปรับจานนะครับในส่วนของการปรับจานนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์ได้นะอยากให้ผมปรับจานรุ่นไหนอ่ะถ้าผมมีโอกาสผมทำให้แต่ในคลิปนี้ก็จะเป็นการใช้กล่องการสอนการใช้กล่องพวกนี้ อันนี้จะเป็นกล่องของ C band นะครับถ้าผมมีโอกาสผมก็จะทำเป็นของ เค ยู band ให้นะครับสำหรับเจ้า InfoSat ตัวเนี้ย คือง่ายๆนะครับเวลาใครอยากไปติดตั้งเองนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะติดจาน C band แบบนี้ก็ไปติดจานอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เอากล่องเนี้ยวิ่งไปหาเพื่อนบ้านนะครับ ที่เขาใช้จาน C เหมือนเราอะแล้วก็เอาไปอัปเกรดแล้วก็เอามาใส่ทีวีของเรา จากนั้นเราก็ไปปรับจานบ้านเราอีกทีนะครับ เพราะว่าจานบ้านเรายังไม่ได้ปรับนะ ถ้าเราติดตั้งใหม่อะประมาณนี้ จากนั้นมันจะอัปเดตจนเต็มนะครับ แล้วสัญญาณมันก็จะตัดไปพักหนึ่งแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่เห็นไหม เห็นไหมจะมีคำว่า on ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ มันก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมทั่วไปแหละ เห็นไหมมันก็จะมา ผมจะเลื่อนไปที่ช่องสามสิบสามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด info ตรงนี้ กด info ก็สัญญาณก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นการใช้งานของกล่อง อินโฟแซท ของจาน C band ครับ หรือว่าจานตะแกรงครับ ก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้ถ้าใครซื้อไปใช้ก็ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องไปหาจานแรงๆครับ ไปยืมของเพื่อนบ้านครับ ไปเสียบไปยืมสายของเพื่อนบ้านนะไปยืมทีวีเพื่อนบ้านก็แล้วกัน ไปยืมทั้งหมดเลย แค่เราเอากล่องไปยืมเสียบเขาอะถ้าจาน เพื่อนบ้านมันแรงมันก็ได้นะ แต่สังเกตดูนะช่องสามสิบสามห้าของเพื่อนบ้านมันน้อยกว่าหกสิบนะ มันจะอัพยากนะครับ ให้มันเกินหกสิบขึ้นไปนะ สัญญาณตรงนี้ info กด info ดูด้วย กด info ตรงนี้เห็นไหม ถ้ากด info ดูแล้วสัญญาณขึ้นนะเกินหกสิบมันอัพง่ายแน่นอนนะครับ ถ้ามันน้อยกว่านะครับ มันจะยากหน่อยนะครับ ก็ถ้าสงสัยอะไรก็เม้นมาได้เรื่อยนะ ผมก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับให้ เอฟ ซี นะครับได้ชมต่อไปนะครับ ถ้าสงสัยข้อไหนนะครับเอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ